สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาพบกับ อาร์ สี่ สาม ศูนย์ เอ็ม รถตักล้อยางของคูโบต้ากันนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของคูโบต้านะครับ เป็นรถ เอวอ่อนนะครับ ขับเคลื่อน สี่ล้อ เรามาดูการ ขับและการใช้งานกัน ปุ่ม กุญแจนะครับ อยู่ที่คอด้านขวาตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าปัดนะครับ มันจะมี safety อยู่นะครับ safety อยู่ อ่าเป็น safety ตัว ตัวตักแล้วก็ตัวรถเดินหน้าถอยหลังนะครับ การสตาร์ทก็ ปิดสตาร์ทได้เลยครับผม แต่รถจะ ไม่ทำงานนะครับ ครับเป็นคันเร่งนะครับ อันนี้จะเป็นเบรกนะครับ ครับผม เบรกได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเหมือนกัน อ่ะ ก็หน้าปัดก็จะเป็น เกียร์ว่างนะครับ แล้วก็มีความเร็ว แค่สองระดับนะมีเต่ากับกระต่ายนะครับ ครับผม เต่ากระต่ายซึ่งการเปลี่ยนเต่ากระต่ายก็จะกดที่ ปุ่มนี้นะครับ ส่วนคันโยก คันนี้ทั้ง นะครับเป็นตัวคันโยกที่ควบคุม การตักนะครับการเทนะครับ ซึ่งจะ ยังทำงานไม่ได้จนกว่าเราจะปลดล็อกนะครับ ดึงขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะ ตักเทได้นะครับอันนี้คือวางนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ วางนะครับ ดึงกลับหลังนะครับ ก็เป็นยกนะครับ ก็ ส่วนถ้าเรา ตักเข้าหาตัวก็จะเป็นตักนะครับ นะครับ ผลักออกจะเป็นเทนะครับ นะครับผลักเข้าหาตัวตักนะครับผลักออกก็จะเทนะครับ ตัวนี้มีระบบควบคุมการตักอัตโนมัตินะครับอ่าอย่างเช่น เราองศาเป็นการตักวัสดุอยู่อย่างนี้นะครับ เมื่อเรากดลงนะครับ ตัวบุ้งกีก็ยังคงขนานกับพื้นตามที่เรา ต้องการนะครับ นะ ไม่ต้องเลี้ยง control กรณีที่เราตักยกขึ้นแล้วนะครับ มันจะไม่เทนะครับ ถ้าเราไม่กดเทนะครับ อันนี้คือ ตัว control นะครับ เดี๋ยวเราลองล็อกไปก่อนนะครับ ก็มี ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็น ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้เป็นตารางการตรวจเช็คนะครับ อันนี้เป็นการบอก ชั่วโมงกับเวลานะครับ บอกชั่วโมงกับเวลา เพื่อนๆจะเห็นไหมครับ ครับผม อันนี้เป็นไฟนะครับ นะครับเป็นไฟ ครับผมไฟนะ ปิดไฟเปิดไฟนะครับ อันนี้จะเป็นตัว ล็อกเบรกนะหรือเบรกมือนะครับ เมื่อผมกดปุ๊บก็เบรกก็จะปลดนะครับ นะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ นะครับ อ่าครับผม เราปลดอันนี้คือปลดเป็นเบรกมือเป็นเกียร์ว่างแล้วนะครับ ต่อมาถ้าเราจะเดินหน้าถอยหลังเราต้องใช้ตัวนี้นะครับ คันโยกนะครับ ตัวนี้คันโยกตัวนี้ก็มี safety นะครับ เราต้องปลด safety ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ดึงมันออกมา มันก็สามารถที่จะ เดินหน้านะครับ ไม่มี คลัตช์นะครับ ไม่มี ไม่มีคลัตช์นะเราสามารถที่จะโยก ลูกศรก็จะขึ้นไปเห็นไหมครับ ถอยหลัง ว่างเดินหน้ารถยังอยู่นิ่งๆนะครับจนกว่าเราเหยียบคันเร่งนะครับเหยียบคันเร่งรถก็จะเดินหน้านะครับ ถอยหลังก็จะมีเสียงนะครับ ครับผม ก็เลี้ยวนะครับ เป็นเอวอ่อนนะครับ นะครับ อ่า อันนี้ ดูรูปทรงก็ไม่ได้จะ ขับยากอะไรนะครับ เมื่อจอดรถดับเครื่องแล้วนะครับ เราก็ควรจะกด safety ลงนะครับ กด safety ลงเพื่อให้มันล็อกนะครับ กด safety นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภายนอกโดยรวมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ